ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันพุธกลางสัปดาห์นะฮะ แล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง สเปเชียล กับผมฟีรัศนนท์นองสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะครับผม และก็รวมถึงการกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิง รวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยครับ แต่ตอนนี้นะฮะมีข่าวบันเทิงอะไรเด็ดๆแซ่บๆกันบ้างติดตามกันได้ในช่วงของบันเทิงออนสเตจครับ
ดูเหมือนว่าดราม่าแม่หมูพิมพ์ผกา unfollow IG นายณภัทรลูกชายกับแฟนสาวใบเฟิร์นพิมชนกที่หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างสามคนนั้นกำลังจะหนักขึ้นกว่าเดิมฮะแม้ว่าทั้งแม่หมูและก็ฝั่งใบเฟิร์นนั้นจะออกมาตอบไปแล้วก็ตามแต่ทว่าหลังจากนั้นครับก็มีข้อมูลจากแฟนคลับที่ออกมาพูดถึงแม่หมูรวมถึงการจับตาของพลังในโลกออนไลน์ที่ทำให้เกิดเป็นข่าวขึ้นมากระทั่งแม่หมูนั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวเดือดครับว่าไปกันใหญ่แล้วใครจะ unfollow ใครแล้วไงไม่มีลูกคนไหน unfollow แม่ทั้งนั้นแม่บล็อกเองแค่บล็อกเว้ยบล็อกเพื่อนลูกทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้เหรอเพราะแค่ยังไม่อยากเห็นเห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งงานลูกตอนนี้แม่อยากพักงานเดี๋ยวจะปิด IG ตัวเองไปเลยจะได้จบๆนะบ้าบอทั้งนักข่าวทั้งคอมเมนต์แฮชแท็กเชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะนั่นแหละครับทำให้กระแสในโลกออนไลน์นั้นยิ่งโหมขึ้นครับแฟนคลับของนายใบเฟิร์นก็ออกมาสับแม่หมูและก็ติดแฮชแท็กนายใบเฟิร์นกับแม่หมูพิมพ์ผกาในทวิตเตอร์บางคนบอกครับว่างงกับแม่ตอนแรกก็ออกตัวแรงอยากให้เขาเป็นแฟนกันบางคนก็บอกว่าเห็นใจและเข้าใจแม่หมูในฐานะแม่ก็คงห่วงลูกชายเป็นธรรมดาเป็นต้นครับหลังจากนั้นครับแม่หมูนั้นก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ภาพ IG แคคตัสของแม่เขียนแคปชั่นครับว่าอันนี้ผลงานแม่ตามเผือกกันได้จ้าแฮชแท็กตามแม่มานอกจากนี้ครับพบว่าหน้าโปรไฟล์ IG นั้นเขียนว่าแม่หมูเองเลี้ยงแคคตัสเป็นโลกใบเล็กของแม่เป็นที่ซ่อนตัวจากผู้ที่โหดร้ายนั่งดูนั่งทำคนเดียวทั้งวันเก็บภาพเพื่อดูพัฒนาการในอนาคตโดยโพสต์นี้ของแม่ก็ไม่ได้เปิดให้ชาวเน็ตนั้นได้มีสิทธิ์แสดงความเห็นครับแน่นอนครับว่าในโลกออนไลน์นั้นยังคงจับตามองพร้อมกับให้กำลังใจทั้งนายณภัทรใบเฟิร์นและก็แม่หมูพิมพ์ผกาครับให้สามารถเคลียร์ใจกันได้เร็วๆ